สองวันที่คุณต้องอ้างเพื่อให้ว่าจะปลุกกระต่ายัวใหญ่น่ะ ลูกรลกระดักวอเตอรถถ์อินออนดูโรสเพืดอนจากคันได้เห็นนะคะเพราะว่าดูเดือน้ำดูน้ำหน้าบ้านพี่พานะคะทุกคนเหมือนคลองเลยฝนมาแรงมากแล้วก็เร็วมากฟ้าก็แรงเมื่อกี้พี่พากล้องแทบจะหลุดมือ ทำให้เกิดเดนฟ้าแรงจนฟ้าแรงจนตื่นเพราะว่าคุณสามีชอบดูฟ้าแลบเจ็บยุคการดูดที่ถึงไทยแลนด์ในโลกวิรย์สตรองๆๆๆ เพื่อมองเห็นน้ำตาบานที่ผนะนะ่านาน,น,าน,นู้น้งิงน้ำไหลลงท่อไม่ทันไี้สิ่าเสี สาวพี่พาชอบฟ้าแลบพี่พาขนาดนั่งอยู่กับลุงพี่พายังกลัวเลยเจนนี่บุดเลิบแต่ซันไลท์อ่เซลอันเช่นลูกพี่พาบ้านพี่พาทุกคนเลยชอบฟ้าโน้ตฟ้าแลบแกบอกคนสวย Oh? <laughs> no, I don't think that's gonna help you. <laughs> no. I'm them to stop.